ไปต่อที่จักรยาน BMX ชิงกันทั้งหมด สอง เหรียญทอง โดย BMX Racing ชาย โกเมศสุขประเสริฐ แชมป์เอเชียคนล่าสุด ที่ได้ตั๋วไปลุยโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ พบกับคู่ปรับจากญี่ปุ่น อาซุมะ นากาอิ ผลปรากฏว่าโกเมศออกสตาร์ทไม่ดี โดนนักปั่นจากญี่ปุ่น คว้าเหรียญทองไป ทำให้โกเมศได้เพียงเหรียญเงิน และเป็นเหรียญแรกของทัพสองล้อทีมชาติไทย โดยอันดับที่สามเป็นนักกีฬาจากฟิลิปปินส์
ดีใจครับก็ทำเลี่ยนเลี่ยนได้ครับฝากพี่น้องชาวไทยทุกๆคนครับ แล้วก็ ทำเหรียญให้สมาคมจักรยาน ได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนครับ ที่คอยติดตามพวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเราแล้วก็ คอยสนับสนุนพวกเราครับ ขอบคุณ นายกสมาคมครับเสพลเอกเดชาครับ
มาคราวนี้เนี่ยเราหวังเพียงแต่ว่าขอให้ติดติดหนึ่งในสาม แล้วส่วนโกเมศนั้น บางทีก็หวังลึกๆว่าน่าจะได้ทองแต่ก็พูดไม่ได้ ก็เลยบอกว่าขอเป็นหนึ่งในสามแล้วก็จริงอย่างที่ว่า เพราะว่าเพราะว่ากีฬา BMX เนี่ยอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไป ว่ามันมันแพ้กันนิดเดียว
ขณะที่ BMX Racing หญิงรอบชิงชนะเลิศ มีนักกีฬา แปด คนจาก สี่ ชาติ ร่วมชิงชัย ไทยส่งชุติการกิจวานิชเสถียรเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งที่แล้วกับวรัญญาแซ่แต้ลงสนาม ปรากฏว่าชุติการล้มจบอันดับที่ แปด ส่วนวรัญญาเข้ามาเป็นอันดับที่ หก เหรียญทองเป็นนักกีฬาจากอินโดนีเซีย เหรียญเงินเป็นนักกีฬาจากจีน และเหรียญทองแดงเป็นนักกีฬาจากอินโดนีเซีย